วันนี้เราจะไปตัดผักหวานบ้านกันค่ะ ไปค่ะ เราจะตัดทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อตัดแต่งกิ่งไปในตัวค่ะ ผักหวานบ้านมองดูอาจจะคล้ายใบมะยมนะคะ ได้มาแล้วค่ะผักหวานบ้าน เดี๋ยวเราจะเอาไปทำแกงจืดผักหวาน เมนูที่น้องๆชอบค่ะ แกงจืดผักหวานก็เพียงเอาเราเอาผักหวานไปเจียวกับไข่แล้วก็ใส่น้ำปรุงรส แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อร่อยค่ะ เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ